สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน เรื่องราวหลวงปู่สวงที่บ้านเกิดของท่าน เป็นเรื่องใหม่ที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อน มีหลายเรื่องที่เราควรรู้เพราะเป็นชีวประวัติแท้จริงของหลวงปู่สวง เช่นหลวงปู่สวงท่านเป็นบุตรผู้ใด มีบิดามารดาชื่อว่าอะไร เมื่อท่านได้ดูคลิปชุดนี้จบ ท่านจะได้รู้อายุแท้จริงของหลวงปู่สวง เท่านั้นยังไม่พอ ท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านจะได้รู้ว่าหลวงปู่สวงท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนไหน และพศอะไรอีกด้วย จากคลิปตอนที่แล้วทำให้เรารู้ว่า หลวงปู่สวงเมื่อตอนเป็นเด็ก ท่านชอบแอบหลบเดินขึ้นเขาภูตะแบงไปคนเดียว เด็กชายสวงชอบไปอยู่ในป่าครั้งละสองสามวัน ต่อมาพ่อแม่ลุงป้าน้าอาได้ให้ท่านบวชเป็นเณรอยู่ในวัด กุเลนพรหมเทพเหนือซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านหลวงปู่สวง การที่พ่อแม่และญาติญาติให้เด็กชายสวงบวชเณรก็เพื่อหวังว่า จะไม่ให้เด็กชายสวงเดินขึ้นเขาเข้าไปในป่าอีก แต่ปรากฏว่าผลออกมาไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคาดคิดเอาไว้ เพราะว่าเณรสวงยังคงเดินขึ้นเขาภูตะแบงและไปอยู่ในป่าบนเขาภูตะแบง การเดินขึ้นเขาภูตะแบงไปอยู่ในป่าของเณรสวง ไปอยู่ครั้งละหลายหลายวันมากกว่าตอนที่ยังไม่บวชเณรเสียอีก นอกจากนั้นตาถ้อยยังได้เล่าด้วยว่าหลวงปู่สวงท่านเป็นคนไม่ค่อยพูดมาตั้งแต่เด็กๆ ข้อมูลตรงนี้ก็มาตรงกับอุปนิสัยหลวงปู่สวงที่ผู้คนในฝั่งไทยได้พบเห็นเมื่อตอนท่านมีชีวิตอยู่ ทุกคนที่เคยได้ใกล้ชิดหลวงปู่สวง จะรู้ว่าหลวงปู่สวงท่านเป็นคนพูดน้อยมากๆ และหลวงปู่สวงท่านไม่ชอบเล่าอะไรให้ใครฟัง เรื่องอภินิหารตาถ้อยได้เล่าว่า หลวงปู่สวงเมื่อตอนเด็กๆฝนตกเด็กชายสวงไม่เปียก เรื่องหลวงปู่สวงตอนเด็กฝนตกแล้วไม่เปียก มีบุคคลในหมู่บ้านพบเห็นกันหลายคน ขอเชิญทุกท่านชมภาพและฟังเรื่องราวที่ผมสัมภาษณ์ตาถ้อยต่อจากคลิปตอนที่แล้วได้แล้วครับ
ថាចេះចុះបាត់
อ๋อเตียอ้อยเตีย
បើ ថាទៅសុំទៅអីបាន
อ๋อ ยายยายยายโทโมนี่บ้านเคยลูกเอาโมอยู่อยู่โมมานองรับมาวิ่ง
ចា
รับโมมโนนวัดวะ
មកនៅជំនិនប៉ុលពតនៅនឹងវត្ត
เออบังกลปปดโนนวัด
ចា
เออ
ក៏ដែលរំដោះគីនេះហើយក៏បាត់ថាតថៃនៅថៃ
อันน่าถ้าเน่ปดปดอยู่แต่จ้องเนาะ
ប៉ុលពតយក
ในช่วงสงครามในประเทศกัมพูชาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงพศสองพันห้ ร้อยสามสิบหก ในช่วงระยะเวลานี้หลวงปู่สวงท่านได้กลับไปบ้านเกิดของท่านบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงเขมรแดงยึดครองประเทศกัมพูชาในช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบแปดถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่ยอนได้เล่าว่าหลวงปู่สวงท่านได้หายไปจากประเทศไทยเป็นระยะเวลาถึงเจ็ดปี พอหลวงปู่สวงท่านกลับมาก็มีรอยเจาะที่ส้นขาของท่านหลวงปู่ยอนถามท่านก็บอกว่าเขมรแดงจับเจาะขา เรื่องนี้อยู่ในคลิปที่ชื่อว่าหลวงปู่สวงเขมรแดงจับเจาะขา หลวงปู่ยอนเล่าตอนที่สอง เรื่องราวที่หลวงปู่ยอนเล่านั้นมาตรงกับเรื่องราวที่คุณยายเล่าว่าหลวงปู่สวงท่านได้กลับมาบ้านเกิดในช่วงเขมรแดงยึดครองประเทศกัมพูชา หลวงปู่ยอนและคุณยายไม่เคยรู้จักกันและอยู่กันคนละประเทศแต่ข้อมูลเรื่องราวนี้กลับมาตรงกัน จากข้อมูลนี้ทำให้เรารู้ว่าช่วงที่หลวงปู่สวงท่านหายจากบ้านลมพุกและสถานที่อื่นๆนั้นหลวงปู่สวงท่านได้กลับมาที่บ้านเกิดของท่าน
គីបាញ់នេះណាថាងឹបហើយ
มัน
ក៏អាដែល
เชื่อมแพร่นี่แหละ
អាដែលអ្នកបាញ់នេះគឺដែលដណ្ដោះបែកបាក់គ្នាក៏មកនងនេះដល់ឃើញលោកតានឹងមករត់ឈប់នងនេះ រត់
อ๋ออันนี้อันนี้บ้าน
ចា
เขมรกระหอมเด็กกิโจลเขมรกระหอมเนาะ
ไม่ก็ห้อม
ចា
อ๋อกิโจลเขมรกระหอมกิบอันเลยส่งถ้าบันเงือบเฮย
อ๋อจะเยี่ยมนึง
បាញ់ គី យាមក៏ គិតទៅទៅ
เยี่ยมนึงอะไร เยี่ยง
ជាង
อืมเยี่ยง
เจียงนะ
เยี่ยงเยี่ยมเท่าไหร่
ហើយ ជើង នេះ
อ๋ออันจึงนี่
ចា
อ๋อกีกีกีเกิดกีกิโนเกิดปดปดกีเกิดเฮียนปดปดกีเยี่ยมเนา
อ่า
យាម
เยี่ยมเนาเราส่วงเตา
ទៅ
กีบายงอบ
จอกโมไปลือหน่อย
อ๋อจ้องโมปิโนจ้องไปไทย
ចា
แล้วจ้องโมปิไทยกีบายงอบ
បាញ់ងាប់
เสดอนบายงอบอ่าอนุมรอบมโนสระนี่
មកនៅស្រុកនេះដល់ពេលឃើញលោកតានេះមករត់ត្រាស់យ៉ាងណាគឺឲ្យបាញ់ងាប់ឲ្យឃើញមកវិញ ទេ
บัตรจริบอันนี้ก็รูปเปิดบัตรตมอง
ទៅរត់ទៅ
เอ่อ
នៅឯ ណាទេ
คนคน อ่าอนุมสระเนี่ย
អត់មានស្រុកនេះទេពួក ទាហាន
อ๋อแต่กิจุนมันใน
អា
สมัยเขมรแดง อ่ามีคนหนึ่งเขาเป็นฝ่ายเขมรแดงเขาเขาอยู่ยามอยู่ อ่าอยู่ใกล้ๆไอ้ใกล้พรมแดนนะเลยพรมแดนไทยมาแล้วล่ะ ทีนี้เห็นหลวงปู่สวงมาจากฝั่งไทยเขาก็เลยยิงว่ายิงว่าเห็นหลวงปู่สวงตายแล้ว ทีนี้เขาก็มาเขาก็เลยส่งคนนั้นมาอยู่คุมบ้านนี้ เห็นหลวงปู่สวงที่ว่าตายเขายิงตายแล้วเนี่ยตัวเองยิงตายแล้วมาเจอในบ้านนี้ไอ้คนนั้นพอเห็นหลวงปู่สวงมียังมีชีวิตอยู่ หนีไปอยู่ที่อื่นเลย นี่คือเรื่องเล่า สมัยเขมรแดงสมัยพรโปรดนะฮะพรพจน์นะฮะ
ហើយអាពួកទាហានរត់អាអ្នកស្រុកនឹងរត់នេះអីក៏គិតជំពឿយមួយរត់អាជុំនឹងវាសនាអោយយ៉ាងណាទេក៏ដល់យូរឆាប់អ្នកស្រុករត់អឺអាដែលគេចង់ ពួកមីមីគីនឹងអូចងជើងអើយនួយជើងគិតយកខ្សែមកចងពយូយ៉ាងពយូជើងទៅលឺ
อ๋อจองเราส่วง
ណា
ไปอยู่เลยนะ
ចងចងខ្លួនគិតនេះណា
อ๋อคุณคุณจะจองคนเองหรือกี่กี่จองเกิด
ចងខ្លួនឯង
จองคนเอง
ចងខ្លួនឯង
อ๋อไปอยู่คนเอง
ពយូខ្លួនឯងពេលពយូអុយឃើញយូមឆាប់ក៏ឃើញគេចាប់អាអ្នកនេះរង្កាក់រង្គឹកអូយគិតធ្វើចេញក៏ឃើញ
หลวงปู่สวงตอนสมัยเขมรแดง ท่านมัดขาตัวเองห้อยกับต้นไม้ ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ พอไม่นานหลังจากนั้นมีฝ่ายเขมรแดงก็มาจับคนในหมู่บ้านนี้ไป ไปขังไปไปไปจองจำ นะฮะ นี่ถึงเข้าใจปริศนาอ๋อหลวงปู่สวงท่านทำเตือน นะครับ
ចេញ
อ๋อ เดี๋ยวมาไว้สระได้แต่อดใจ
ខាង ហ៊ាន
อดใจตัวหน้า
វត្តចេញទៅណាទេចេញរត់នឹងជានួយនៅតាមព្រីតាមដងសឹងដងអូរ
อ๋อ อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยว่า เอ๊ะ
ដែលប៉ុលពតវាផ្លងគ្រាប់មក
ผมถามคุณยายว่าสมัยเขมรแดงสมัยพลพตเนี่ย ครองเมืองเนี่ย ผมถามว่าหมู่บ้านนี้อยู่กันยังไง เพราะปกติแล้วหมู่บ้านไหนก็แตกแต่เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยไม่แตกเขายิงมาแต่ว่าพากันหลบหนีออกจากหมู่บ้านไปหมดพอเขาหยุดยิงก็กลับมาคืน แล้วก็มีคนในหมู่บ้านเนี้ยพวกผู้ชายพวกอะไรไปเป็นทหารเขมรแดง ก็ก็หลายคนแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนหมดหมู่บ้านนี้ก็เลยไม่ไม่ได้แตกกระสานสั้นเซนเหมือนหมู่บ้านอื่นนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมข้องใจในคำถามว่า คนที่มาสัมภาษณ์ญาติพี่น้องหลวงปู่สวงก่อนๆน่ะตอนสงครามเนี่ย ไม่ได้เล่าว่าตอนสงครามไปอยู่ไหนกัน นะฮะ เพราะเมื่อสงครามเนี่ยมันมันผ่านมาตอนนี้มันสามสิบกว่าปี นะฮะคนที่อายุสี่ห้าสิบเนี่ย ทำไมรอดจากตรงนั้นมาได้นี่เป็นที่ผมสงสัยมาตลอดวันนี้ผมได้คำตอบจากคุณยายอายุปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองนะฮะ เอ่อ ท่านเล่าว่าหมู่บ้านนี้ก็เวลาเขามาบุกตีก็พากันหนีไปแล้วก็เวลานั่นก็กลับมาคืนก็เลยหมู่บ้านนี้ยังยังอยู่คงเดิมไม่ค่อยได้หนีไปไหน เหมือนหมู่บ้านอื่นๆนะฮะอันนี้ อ่าตอนนี้ผมหายข้องใจว่า อ่าได้คำตอบแล้วเคลียร์ตรงนี้นะ
ណយ
อ่าก็ก็ลองเกิดน้องหนึ่ง ก่อนไปขโมยของกันน้อง
នៅក៏ ទៅមកទៅមក
อ๋อ อ๋อ
គេទៅឯណាទេទៅ បាត់ ទិញឃើញ
อ๋ออ๋อสมัยเขมรแดงเนี่ยหลวงปู่สวงมาอยู่ที่นี่นะฮะ อ่าตรงกับที่หลวงปู่ยอนเล่าว่าช่วงเขมรแดงเนี่ยหลวงปู่สวงหายไปเจ็ดปี อ๋อท่านมาอยู่นี่เองนะท่านก็ไปที่อื่นด้วยแต่อยู่นี่ส่วนมากเอามานอนสระนั่งละโหดก็เป็นก้อนสงครามอ่าอ่าเคยคอม
No
โน
នៅតែឃើញតែបាត់ទៅនេះណា នឹង
เออแต่แต่เคยยึก
អា
เออแต่มาทีแต่เดี๋ยวไปเดี๋ยวหายแต่มาบ่อยมาแค่มโนอยู่มันมันไง
កាត់ មក ខែក៏គិតនៅជួនកាលកន្លះខែអីទៅក៏បាត់ទៅឯណា បន្តិចក៏ឃើញមក
อ๋อ อ๋อ ตอนสมัยสงครามท่านจะมามานี่บ่อย บางทีมาครึ่งเดือนแล้วก็หายไปแล้วก็เห็นมาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ อ๋อ อันนี้คือเคลียร์อ่าสมัยที่ว่าหลวงปู่ท่าน อ่า คืออ่าหายไปในช่วงสงคราม เหมือนในกัมพูชานะครับ อ่าตรงกับที่หลวงปู่จรย่าเล่านะฮะตอนนี้ ช่วงนั้นหลวงปู่สวงหาย ช่วงนั้นหลวงปู่สวงท่านหายมาจากประเทศไทย ก็แสดงว่าท่านมาอยู่นี่เป็นส่วนมากนะฮะ อ๋อ พวกเมีย
อ่า
สะเอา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 สวงเนาะ
เอ้สักนี่สักอย่างไรสักเราจะคือมากเมาเลยนะ
เออเราเอาสวงเคยสะจำจึงจำจะกวงจำแกงไอ้ตั้งอ้อนะเนี่ยนะสะเอาไอ้เนาะ
อ๋อ
ได้เนี่ย
เนี่ยมันนี่สิ
อ๋อมันได้จ้ะ
มันได้มันมือมันน่ะ
อ๋อผมถามว่ารอยสักเนี่ยท่านสักเนี่ยอ่าปู่ปู่ปู่ทุยที่ท่านสักเนี่ยสักจากไหน แล้วหลวงปู่สวงเนี่ยใครสักให้ ไอ้ทางท่านเนี่ยบอกว่าพ่อเป็นคนสักให้นะแต่ของหลวงปู่สวงไม่รู้สักที่ไหนมาท่านไม่ได้ไม่รู้แล้วท่านก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่าหลวงปู่สวงสัก อ่า ได้ได้ได้แนวเพลานี่ค่ะ
ចា
ได้เกิดนะ
ได้ផ្ទះចាស់តាំងពីដូនពី តា ណា ដែលគិតនៅពីដើម តាំងពីកើត
หน่อยหน่อยโน โนตราโนจิตมอซอเนี่ย
អត់ទេនួយទៅខាងនោះនួយដល់ទៅ
เตี้ยตะเคงเนาะเตี้ยแต่
អឺផ្លូវនេះឯងផ្ទះតាខេងនេះនោះ ផ្ទះតាទេនោះនឹងឲ្យទៅ ឡង
อ๋อ อ๋อโนโนจิตจิตเนี่ยเนาะ
ចា
อ๋อบ้านหลวงปู่สวงอยู่ทางบ้านตะเคงทางนู้น ชั่วโมงตะเคงหรือตะเฮงเนี่ย
ខេងខេ ង
เคงอ๋อเคง อ่าที่ว่าหลานปู่สวงชื่อเคง
មួយ
ขโมยอ๋อหลานขโมย นะเป็นหลานหลวงปู่สวงอนุขโมยเมน ปึด
មួយប្រពន្ធនោះនឹងឲ្យក្មួយអានោះក្មួយថ្លៃណា
อ๋อเป็นหลานเขยนะตะเคงนี่เป็นหลานเขยอ๋อปะป่นตะเคงก็ขโมยโลอสวงจอม
ចា ចា
อ๋อเมียของตะเคงเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลานหลวงปู่สวงแต่ตะเคงเนี่ยเป็นเป็นหลานเขย อ๋อ ตาว่า ไอ้ในวัดน่ะผมถามว่ามีกุฏิหลวงปู่สวงไหมท่านบอกไม่มีหรอกนอนไปทั่วตรงไหนก็นอน ไม่ไม่เคยเห็นที่นอนด้วยซ้ำจะว่าไปตรงๆว่างั้น หลวงปู่สวงนี่ไม่มีที่นอนไม่มีกุฏิอะไรนะ อ่าไม่ไม่ได้มี นี่คุณตาบอก อ๋ออัดเมียน อัดเมียนก็เต้เด็กนะกำเด้ง
อ่า
អត់សោដេកទៀតដេកទៅបាត់ទៅណា อ๋อ
នេះលេងស្លាយឆាន់លើមុខ
อ๋อนอนสลาฉัน
នេះ បើមិនលេងទៅបាត់ទៅ
เออถ้าไม่ไม่นอนก็เห็นหายไป
ទៅណា ហើយវាវិសិលមកលេងទៅណាមួយនេះ
<laughs> เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ <laughs> เออ
លើចុះលើឡើង លើ ចុះលើឡើងឃើញងំឡើង ឃើញគុណ ទេ
เอ อ หลวงปู่สวงอยู่นี่เคยชนไก่ไหมเคยเล่นไก่ไหมบอกไม่เคยเล่นนะฮะ อันนี้ตรงข้อมูลกับฝั่งไทยนะที่ผมได้มาหลวงปู่สวงไม่ได้นั่น และโจจัดใบเมื่อนอดใบ จับเหมือนใบออบไป ที่นี่ไม่เคยเห็นอุ้มไก่นะที่นี่
ដែល ឃើញទេ ខ្ញុំ មិនឃើញ
នៅ ឃើញ
ที่ ที่ที่เขมรนี่ไม่เคยไม่เคยเห็นอุ้มไก่นะ
តែយគិតបីណា ណីណា
แล้วก็ ไม่เคยเห็นว่าหลวงปู่สวงชอบไก่ชนอะไรไม่มีนะ นี่ เคยยืดสอบเคยเอาส่วงล่ะ
ហ៎
เคยเทลบยืดสอบเคยเอาส่วงท่าเอ้ย
ទេ
อ๋ออัดเคยมอง
ណែឃើញទេ
สลับเอ่อบัดเชิงตัวมอง
បាត់ឈឹងមក
<laughs> ถามว่าเคยฝันเห็นหลวงปู่สวงอะไรบ้างไหมบอกไม่เคยฝันเห็นหายต่อมไปเลย นะฮะ ครับทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ท่านก็ได้ฟังเรื่องราวที่ท่านไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินมาก่อนจากตาทยซึ่งเป็นเพื่อนหลวงปู่สวงในวัยเด็กและอยู่หมู่บ้านเดียวกันคือหมู่บ้านกูเลนพรหมเทพในประเทศกัมพูชาข้อมูลเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงที่บ้านเกิดของท่านยังมีมากมายอีกหลายเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รู้ได้ฟังตอนนี้ผมมีข้อมูลจนสรุปได้ว่าหลวงปู่สวงท่านเกิดวันใดเดือนไหนพศอะไรและอายุท่านเท่าไหร่ตอนละสังขาร ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมรับฟังในคลิปหน้าตอนต่อไป คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่าน